ทุกคนครับผมจะมาแจกโปรนะครับ ตัวนี้ไม่ล็อกหัวนะครับ โปรตอนนี้ผมไม่ค่อยสบาย กดไลค์ผมได้นะครับ ผมยังไม่มีไลค์เลยครับ ตอบแชทคอยแน่นะบอกคือไม่ก็ยิงยิงละ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเปิดเลยครับ ถ้าเราจะเอาโปรออกให้กดข้างบนมันนะครับ นี่ครับ แล้วผมจะมาสอนเปิดด้วยเล่นให้ดูด้วยนะครับ อุ้ย
ตบหัวกัน
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใส่รหัสเช่นแล้วนะครับ มาทุกคนผมก็ได้ทำการใส่รหัสหลักแล้วนะครับ รหัสจริงๆมันเป็นรหัสพี่ผมเองนะ พอแม่เห็นบ่
บ่
เอ้ากูบ่แบกเด้ จ้า แต่ว่าเป็นอย่างนั้นครับคือบ่ตอบ เคยนี่นะบ่คือแม่ก็จะยิงไล่ เหตุผลเหนือบ่สบาย นี่ปัญหา บลอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธนะยายา เลยนะอันนี้ หรืออ้าย คือจึงณเดชน์จึงปฏิเสธนะยา
Let's warm up.
มัง นี่ทุกคน มันก็จะประมาณนี้เนาะ อื ม
I love feeling the wind in Let's warm up.
ไม่ รู้นะทุกคนว่าจะลงแรงได้ไหม
Let's warm up.
แต่ว่าเท่าที่รู้ ไม่รู้นะนะทุกคนว่าจะลงได้ไหม แล้วก็ดูอ้าว เดี๋ยวจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ เอ้า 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 เอาเน็ตคือปิง เอ้าเหี้ยเน็ตปิง
หากน้องบ่จืดจางคืออายแชทมา บอกแบบนี้
เน็ตเป็นหนังวะ
มาตัวกัน มักปันละเดี๋ยวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักปันละคือตาต้องใจมักน้อง
แล้วผมจะไปเล่นให้ดาวนะครับเดี๋ยวรอมันมาก่อน เปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะตัดไปตอนเน็ตมาเลยนะครับ เออ ว่างอยู่เตียงล่ะ ก็นั่นล่ะ โบมี ออกเข้าใหม่ดีกว่าทุกคน ผมเปิดโปรไม่ค่อยเป็น โปรอันนี้ให้ถ้าเราเปิดแล้วก็อันนี้ แล้วก็
ไผขามันเมื่อวานมีขาบักหากินพ่อ
ก็อยู่หันเดะ
อยู่ไผ
อยู่ในบ้าน
เอามาทำไม ตัวตายแม่มึงตายรับแนวมึงนี่แม่
นี่
ตายรับติงรับแนวมึงนี่แม่
ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวนะเปิดกระสุนไม่จำกัด อันนี้ปะ อันนี้ท้องฟ้ามืดและนี้ล่ะ อุ้ย เอ้ย หลอด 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 เขารหัสมึงไหม เขารหัสมึงไหมหลอด
เขาพ่อ
เออ เขาเลยเร็วเขา เขาไหม มันเล่นแรงบ่ได้โปตัวนี้
เดี๋ยว
เร็วไปเขาเอาใส่เคียงมึงเขาแล้วกูก็จะเขาเพราะเอามึงเขาได้
เอาอะไรก็ได้พี่ฟิล์มเอาเยอะเลยนะหิว
เขาได้มึงเป็นแรงบ่ได้
พี่ฟิล์มแน่ใจนะ
มึงปรับตัวขาวเขาก็สิวางปู
เขาบ่เห็นโตกูขาว
เห็น
ก็แล้วแต่ ตัวนี้ละมันโตเศร้าขาว เพราะว่าที่เรียนรู้ นั่นไงกูบอกแล้วกูรู้
รอดไหมเนี่ย
เร็วๆหลอด
มานะพี่ฟิล์ม
เข้ารหัสมึงแหม
เดี๋ยวเขากูก็สิไปเล่น
เออ ก็ไปเล่นเร็วๆเพราะถ้ามึงเข้าแรงแล้วมึงก็กดออกก่อน
บ่บ่กด
กูก็จะเข้า
บ่กูบ่ให้
เอ้ากูบ่เล่นก็ได้
มึงเข้ามาเล่นแรงบ่ได้
เออ ลองเบิง บ่แม่นกันยังว่าให้มึงกดเข้าแรงแล้วมึงก็ แล้วกูก็จะเข้าแหม เข้าแรงใดก็ได้ที่มึงอยากให้กูเล่นน่ะ เร็วๆ
บ่กูจะเข้าไปเล่นเลย
ฮู้กูบ่เล่นแม่งแล้ว แล้วก็ งั้นก็ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลงแรงไม่ได้นะครับสรุป